นี่ไหว้
ไหว้ประจำวันเหรอ
ใช่ครับไหว้เจ้าประจำวันทุกวัน
อ๋อ แล้วยอดเป็นไงเมื่อ เมื่อเสาร์ช่วงวันหยุดสามวันที่ผ่านมา
ก็ อ่าพุ่งขึ้นดีหน่อยครับ
อืม
อ่าประมาณก็ ก็ ร่วมกะร่วมหมื่นฟองอ่ะบางอาถ้าวันเสาร์ก็ได้มาหมื่นกว่า วันอาทิตย์วันอาทิตย์นั่นแหละได้หมื่นกว่าวันเสาร์ร่วมหมื่นใช่แต่เมื่อวานนะก็คนจะน้อยลงหน่อยอยู่ที่ประมาณสักประมาณสักแปดพันเจ็ดพัน
เออ อ๋อก็คือวันเสาร์ได้ประมาณเก้าพันได้ไหม
วันเสาร์วันเสาร์ได้ประมาณเก้าพันน่ะร่วมหมื่นวันเสาร์
อ๋อ
แต่วันอาทิตย์อะหมื่นกว่า เพราะวันอาทิตย์คนจะไหลมาเยอะมากเลย
อืม อืม ก็คือเยอะวันอาทิตย์
ใช่ครับเยอะวันอาทิตย์
อันนี้เข้าสู่ภาวะปกติไหมยอดที่วันอาทิตย์ถ้าได้หมื่นฝ่าเนี่ย
อ่า
หรือยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
ปกติเท่าไหร่นะ
ปกติก็ต้องเป็นหมื่นกว่าครับ
อืมปกปกติได้ถึงสองหมื่นไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึงอยู่ประมาณสักหมื่นสามหมื่นสี่ได้
อืม อ๋อ
ครับ
ก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ได้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ
แล้วเช้านี้ได้หรือยังครับเนี่ย
เช้านี้ได้ไปแล้วฮะ
กี่กี่ตะกร้าแล้วเช้าเนี่ย
เช้านี้ได้ไปห้าตะกร้าแล้วครับ
ก็คือประมาณห้าห้าร้อยฟองเนี่ย
ได้ใช่ครับห้าร้อยฟองถ้าหยุดสามวันจะแบบเนี้ยมันจะยอดจะวันเสาร์วันจันทร์หรือวันวันถัดมาก็เรียกวันถัดมาอ่าคนก็จะน้อยลงหน่อยถ้าหยุดสองวันอาจจะจะเยอะหน่อย ค่อยเป็น ยังไม่ค่อยเป็นมันพูดไม่ค่อยเก่งแบบเนี้ยออกโทรทัศน์ด้วย
วันนี้ต้มเยอะไหมครับเนี่ย ต้มเยอะไหมวันนี้
ไม่เยอะนะครับตอนนี้ต้มขึ้นได้ประมาณสัก ตะกร้ากันนะครับ
สิบตะกร้าใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้มใหม่เงี้ยเหรอ
ตะกร้า ได้ครับจะเหลือน้อยอย่างเงี้ยขาดตะกร้าเดี๋ยวเราจะต้มเราลอยต้มไปกันอีกหน่อยนึง
อืม
เราจะไม่ต้มค้างไว้เยอะ